ครับทักทายสบายดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนพบกับรัฐลาวล้านเปอร์เซ็นต์อีกเช่นเคยนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ก่อนอื่นขอบคุณป๋าพออที่เราไปแก้บนจากวัดหลวงพ่อโสธรมาได้ถือไข่เป็นวัตถุดิบเป็นไข่ต้มมาเนาะห้าร้อยฟองแล้วเอามาใหญ่พี่ใหญ่นอกสามร้อยฟองที่เหลือเอาให้แม่ครัวแถวนั้นว่าสัตว์ต่อไป ทีมงานก็เลยมีเมนูรังสรรค์เป็นไข่ลูกเขยเนาะพี่น้องเนาะสิ่งที่เห็นนี่ก็คือไข่เอาบะ แกะเรียบร้อย ทอดนะครับเนาะหลังจากนั่นก็ทอดหอมพร้อมด้วยพริกขั่วโรยลงไปเนาะพี่น้องเนาะตกแต่งหน้าให้สวยงามด้วย ต้นหอมนี่ก็เป็นน้ำสต๊อกเนาะเคี่ยวน้ำตาลใส่เกลือใส่ ปรุงรสให้เรียบร้อยเนาะเพื่อทำการราดเนาะพี่น้องเนาะผู้ลางคนก็ทอดเป็นหน่วยเด้อแต่ว่าทอดทีละเครื่องนี่กินง่ายดี เพิ่นว่าได้หลายพร้อม เพื่อลางคนกินบ่หมดพะนะเบิ่งพี่น้องน้ำสต๊อกก็เยิ้มๆออกหวานๆในจักหน่อยกับหอมทอดกับพริกหน่วยลงไปตัดกันดีขนาดเด้อพี่น้องหวานๆเผ็ดๆหอมๆอ่ะ เฮ็ดเป็นถาดใหญ่แบ่งตัดใส่จานให้เบิ่งเนาะครับเนาะเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องเอ้ยกับเมนูนี้ ไข่ลูกเขยเนาะพี่น้องเนาะมาครับแซ่บๆนำกันขอบคุณแม่ครัวจากปาจีนเจโบนำเสนอมาเฮ็ดโชว์เนาะครับเนาะ